ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม มาครับผม เมนูสิ้นสุดลงแล้วครับมื้อนี้ในการรอคอยที่ชลบุรีของขุนทอง โอ้ได้กินแล้วครับต้มอึ่งครับมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยกินกับเจียวปลาร้า ขุนทองต้มเป็นหม้อเลยครับ พี่นะ พี่น้องเอ้ย แต่ต้องมีซ้ำครับเมนูนี้ต้องมีซ้ำ หากินยากครับเมนูนี้ครับเท่านี้ครับ หากินยากหากินยากแต่มีกิน ฝนตกแห่งซองซ้ำมือครับพอได้กินครับผมแต่ต้องมีซ้ำครับมาพี่น้องกินต้มอึ่งครับขุนทองครับผม โอ้ยต้มเปื่อยๆเนี่ยขุนทองอ่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันเป็นเมนูที่ เบิ่งเอาครับ พี่น้องกับเจียวปลาร้าครับ โอ้ยขุนทองข้อก่อน อืม น้อง ปี รอบปีครับปีแรกเรื่องอะไรมึงใคร อืม อืม สุดยอด กับเจียวปลาร้าครับ น้อง มีค่าไข่มาครับพอดี อืม อืม ไข่ อืม นะครับ อืม เนาะ ได้มีซ้ำครับ เมนูนี้ครับต้องมีซ้ำ สุดยอดเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ต้องมีหยังทิ้ง สามตัวก็อิ่มพี่น้องไม่ใครอ่ะ ผมบอกเฮ้ย ของแซ่บ ใบก็ข้ามพี่น้อง อันนี้สูตรขุนทองเองนะครับ ต้มมา ใส่หลายอย่าง สมุนไพรหลายอย่าง พี่น้อง ไข่ล้นละ ต้องมีซ้ำครับ กับเจ้าปลาร้าครับ น้อง อืม สิ้นสุดการรอคอย แต่ต้องมีซ้ำครับ ขุนทองต้องมีซ้ำ หลายเมนู แต่เอาครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับนี้ครับผม เดี๋ยวขุนทองจะกินต่อไปเรื่อยๆครับ <laughs> เอาครับไว้ติดตามคลิปต่อไป สุดยอดอีหลีครับต้องเป็นหม้อพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับ